พาไปทานมื้อเที่ยงของวันที่สองที่อยู่ทริปญี่ปุ่นกันนะคะ อาหารก็จะเป็นเซตแบบนี้เลยค่ะ มีครบห้าหมู่มากๆ เริ่มจากนี่เลย ซุปโซบะ
อืมอร่อย
อร่อย รสชาติกลมกล่อมค่ะ อันนี้ข้าวสวย นี่ก็จะมาในเซต
น้ำเปล่า
มีน้ำเปล่ามาให้ อันนี้เป็นของทอดนะคะ เป็นปลาทอดแล้วก็เทมปุระค่ะ อันนี้เป็นขนมเอาไว้ทานหลังทานข้าวเสร็จนะ แล้วก็จะมีในส่วนของนี่เลย พวกเครื่องเคียงต่างๆ อันนี้จะเป็นน้ำซุปนะคะ ใส่เข้าไปในหม้อแบบนี้ ควันขึ้นร้อนๆพอดีเลย ราดลงไปเลยจ้า นี่ น่ากินใช่ไหมล่ะ อารมณ์ประมาณสุกี้นะคะ ก็ทิ้งให้ร้อนแป๊บหนึ่ง แล้วพอหมูสุก ก็ทานได้เลย
หึ หวาน
อร่อยอ่ะ
หวานหวานหวาน
หวานผักมากเลยค่ะ
นี่หมูนะชิ้นน้อยมาก
ตามด้วยหมูเลย
อืมอร่อย อร่อย
อร่อย อร่อยอีกละ คราวนี้ก็มากินจริงจังกันเลยจ้ะ นี่ ดูหน้าตามุ่งมั่นมากกับการกินนะคะ บอกเลยว่าทริปนี้กินยาวๆ กินหนักๆ กินเข้าไปแต่ว่าไม่รู้สึกอึดอัดท้อง ด้วยอาหารญี่ปุ่นเขาจะมีความหลากหลาย มีผัก มีน้ำซุปต่างๆให้นะคะ ทำให้แบบทานง่ายคล่องคอ แล้วก็ที่สำคัญไม่อืดท้องนะคะ อาจจะด้วยแบบ
อันนี้อร่อย
ผักของเขาเยอะเนาะนี่
อันนี้อร่อย
แต่ที่สำคัญที่เห็นได้เลย
อันนี้เหรอ
อุปกรณ์ในการทานถ้วยชามเยอะมาก สงสารคนล้างเลยทีเดียว แต่ว่าก็ตะมุตะมิทำให้เจริญอาหารดีนะคะ แต่ละอย่างอร่อยค่ะ รสชาติถูกปากเลยทีเดียว
มะเขือ อ๋อแตงกวาดองแตงกวาน้อย
ไม่ลืมหรอก
เอาละ หอย
ตอนแรกค่อยลงกิน
<laughs> เจ้าน้ำอ่ะ
ตอนเย็นเราต้องกิน
เหรอ
เราต้องกินก่อนอันนั้นใช่ไหม
โอเค หึ
ตอนตอนเย็นเราต้องกินก่อนเข้าโรงแรม
อืม
หืม พี่ใหญ่พี่สอนพี่แปดหรอ
อันนี้ต้องจิ้มอะไรไหมคะ
ไม่กินไม่
อืมปลาไข่
ทริปละทริปละหมื่นห้า
โอเคนะ not bad นะเบนโตะ not bad อืมอร่อยเลย
อย่าลืมชวนน้ำซุปอันนี้
ดีจังเลยเนาะ
เขาบอกว่ามื้ออื่น จะพากินข้าวก่อน พากินข้าวก่อนเขาจะพาเข้าโรงแรมเด้
พรุ่งนี้คือ free day นะ
อืมมันมีมันมีมันมีพูดถึง
อืมเราต้องไปกินกันเอง
เนี่ย แต่เขาจะพาไปกินนะนะพอเขาโรงแรม
แม่คิดว่าปล่อยเที่ยงแหละแล้วแล้วฟรี
ฟรีแต่ก็รถบัสไปต่อ
อืม
ฟรีก็รถบัสไปส่งโรงแรมเหมือนเดิม
อืม
อันนี้ก็อร่อย
อร่อยจริง อร่อย โซบะก็อร่อย
อืม
แต่ไม่เห็น อืม กินอันนี้เหรอ พูดคนเดียวกันอืม กาญจนางงแม่บอกกับใครวะ พูดกับแม่ซื้อ <laughs> อืม พูดคนเดียว อืมอร่อย เหมือนผัดผัก อร่อยจังเลย
เติมน้ำซุปแล้วอร่อย ค่าแรงเนาะ
อืม
บ่ปานนั้นคือสิหาแฟนก็บ่เห็นแล้วบ่
หึ
ว่าเก็บเงินไว้ซื้อหั้นนะบัดเราไปหาแฟนก็บ่เห็นแล้ว
จานคนสดแล้ว ไก่
อืม อืมไม่ได้ หยุดละหยุดไลฟ์ก่อนอืม